หนาวมากแล้วยิ่งกินน้ำเย็น หัวกระป๋องเลยอ่ะ ขึ้นมาให้
ข้ามเลยไหม ไปเร็วเร็ว ถึงขัง
ไม่มีใครอดทน ได้เราเท่าเราแล้ว กินน้ำเย็น เดินเล่นอุณหภูมิ ติดลบ หนาวมาก
ดูไอ้พวกนั้นสิสองคน เรือมาทำอะไรกันแถวนี้
อ๋อมากินบุฟเฟ่ค่ะ
ไม่รู้จักเหรอคะโกรัส
เดี๋ยวต้องเสิร์ชดูจริงๆนะ
เขายอมจ่ายเงินเพื่อไปจ่ายเงินอีกที
คิดว่าน่ามีส่วนลด ถ้าแจ้งบุฟเฟ่ข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ย
จะเดินข้างบนหรือเดินข้างล่าง
ไม่รู้แต่ว่า แรกรู้ได้ไงว่ามันเดินทางนี้อ่ะ
ก็มีทางเดียว เดินข้างล่างดีกว่า งั้น ไอ้พวกโง่เดินข้างล่าง อาจุมาบอก
ฮะ
อาจุมาบอกไอ้พวกโง่ไปเดินข้างล่าง
พี่แจ๊คกระเป๋าข้างหนึ่งอ๋อ มันเบาฝากหน่อยได้ปะ
เหน็บก็มาแล้วกัน
โห ว้า
อ้าว
ใช่อย่างเงี้ย
โอ้ ย
<laughs> แล้วก็ถึงแยกหน้า เลี้ยวซ้าย
อาจุมาบอกไอ้พวกโง่นั่งเดินข้างล่าง ก็มันเต็มไปด้วยหิมะเดี๋ยวก็เลื่อนหัวแตก ยังมีความสุขแล้วนะพีท ยังมีความสุข
นี่กลับบ้านนอน
เราก็อยากมาช่วงนี้นะถ้าเป็นใบไม้ผลิใบไม้เปลี่ยนสีก็ไม่อยากมา
วิ่งมีการดำเลย อันนี้เหมือนเป็น
ถ่ายกันนั่งไง
ไม่เอา
เอ้า
ถ่ายเดียวดิ
ถ่ายรถไฟถ่ายรถไฟ3 2 1นี่เขาบอกอยู่ รถรางชุดนี้สร้างขึ้นเมื่อปี 1920
ลูกไหลทำไมเรา ไหนทางลงแจ็คอะ
ไม่มี
มั่วมากเดี๋ยว เขาบอกว่าเป็น Korea Museum อะมันวา น่าจะเป็นเหมือนกับบริษัทการ์ตูนเกาหลีป่ะเดา
น่าจะใช่เดา แต่จะคิดว่านะเราน่าจะเดินตรงออกมาจากทางลานจอดรถกันได้นี่ไง แอนนิสเวิร์ หัวเราะใส่
หัวเราะแห้ง ลงไหนวะเนี่ย
นี่จะว่านี่เห็นไหม
พี่แจ๊ค
บอกกล้องบอกกล้องบอกกล้องมีอะไรก็บอก เดินไกลอยู่มันเหมือนกันนะเนี่ย
We bop and skippity hop. I'm as happy as I can be. Whoa, boom, boom, and skippity zoom. Love is sweet, love is grand, works one, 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 one. We bop and skippity hop. I'll never be a millionaire. Whoa, boom, boom, and skippity zoom. I'm in love, I'm in love, I'm in love.
นะคะ
I don't care.
อีเวนต์เรา
อีเวนต์ไหน
นี่แหละ เราก็ไม่รู้ว่าไปไหน แต่เขาบอกว่า track 2นะหนูพีท
จ๋า
เรียกว่าน่าจะไป track 2เนี่ย track 2มันเป็น seoul ยองซานอยู่ฝั่งนู้น
อยู่ไหนอ่ะ
จริง ๆ นะ มันเป็น rapid อะ rapid ก็คือ express rapid อะก็คือรถไฟอีกชนิดหนึ่ง
โอเค ไป คิดว่างั้นว่ะพี่ก็แค่นั้นพูดแบบนั้นพี่ว่าเออมันก็อาจจะเป็นไปได้
นี่ไง เราต้องไป track 1ที่เข้าไป seoul track 2ก็ได้ที่เป็น seoul Hello
ทำไม
บงโบ
I'm not sure.
I'm not sure.
No, sorry.
<laughs> Sorry. Track 4, track 4 this
Oh, number four.
that number 4 ฮะเรา track 1 track 1 2 Seoul Station นะเห็นไหม track 2
อันนี้ปะอันนี้ปะ
ตัวนี้แหละ ที่เขายืนเยอะๆนี่แหละ ยองซานพีทพีทเราต้องไปฝั่งนี้ Seoul Station
ทำไมมันไม่มีคนเลยอ่ะ
เออ ไม่รู้
มันเพิ่งไปแหละเพิ่งไปละมั้ง
เขาไป Suwon ฝั่งนี้ มันเหมือนรถไฟ Limited Express อะพวกที่ว่าไม่จอดป้าย วางป้ายพวกนั้น และอีกอย่างไงเกาหลีไม่มีนายสถานีงานเดินถามแล้วเนี่ย
เขาแบบ ติ่มติ่มมามากเลยคนนี้ปะ
ใช่ เราจะไป Seoul Station ไง แต่มันต้องมีเวลาบอกว่า Seoul Station เนี่ยไปทางไหน
สรุปว่าเนี่ย นี่ไงซินเดอริม
ใช่ มันหันหัวไปซินดอรินหมดแต่รถไฟน่ะมันคนละชนิดกัน
แล้วทำไงทีเนี้ยเราก็ขึ้นสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้อีกเลยดิ
เราขึ้น track นี้แหละถูกแล้วแจ็คไม่รู้ว่าฝั่งนี้หรือฝั่งโน้น แต่ว่ามันหันหัวไปทางนี้มันน่าจะใช่อ่ะ แต่เมื่อกี้แจ็คเห็นอยู่ว่ารถไฟเพิ่งไป
อ๋องั้นจบ ไปถามน้องก่อนนะน้องเขาคุยก็ เขาลงมาแหละแกเขาไม่เชื่อแกแหละ
ใช่
We bop and skippity hop. I'm as happy as I can be. Whoa, boom, boom, and skippity zoom. Love is sweet, love is grand, works one, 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 one. We bop and skippity hop. I'll never be a millionaire. Whoa, boom, boom, And zippity zoom. I'm in love, I'm in love, I'm in love. I don't care. We bop and skippity hop. I'm as happy as I can be. Whoa, boom, boom, and zippity zoom. Love is sweet, love is grand, works one, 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 one. We bop and skippity hop. I'll never be a millionaire. Whoa, boom, boom, and zippity zoom. I'm in love, I'm in love, I'm in love. I don't care.